แกแล้วต้องมาทำงานแบบนี้โคตรเหนื่อยเลยโอ้ โอ้เนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยพังไปหมดเลยโอ้ โอ้กันเลยโอ้ยโอ้รู้สึกเมื่อยมากเลยขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่งแล้วกันแล้วนั่นมาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยใครมาผูกคอตายที่นี่เฮ้ยโอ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 ้ยแกว่งไปมาแกว่งไปมาแล้วโอ้ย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 แกว่งแรงด้วยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแกมาผูกคอตายยังมาโผล่แบบเนี้ยทำไมแกมันโง่แบบนี้ โอ้โง่จริงๆโง่จริงๆ อะไรวะเนี่ยโอ้ยขอขาดโอ้ โห อะไรวะเนี่ย
อ๋อคนมังไงเพลงอะไรวะเนี่ยว่ามันจริงๆวะนี่หัวโยกไงเนี่ยเอาบักแตงโม
เดี๋ยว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 โอ้ยกูกระเด็นเลยพวกมึงเห็นไหมเนี่ย โอ้ยสวัสดีบักเเตงโม เอ้ยพวกมึงมาก็ดีแล้วพอดีว่าเพื่อนกูชื่อตินมันตายนะพอกูกลับมามันก็ตายไปแล้วหน้ามันจะเละๆหน่อยอ่ะเหมือน Mister Two-Face อ่ะ มันไม่น่ามันตายเลย เพื่อนกู กว่ากูจะมาหามันก็สายไปแล้วมันตายไปแล้วมันชอบโดนบูลลี่ด้วยตัวเนี้ย
หน้าผีจริงๆหน้าผีเอาตัวทีตัวทีบักแตงโม
โอ้เว้ยน่าสนุกไหมไอ้ตินนี่กูก็หนุกเลยดีดีดีฟรีตายดีกันเจียงนี่นี่ตีลังกา
โอ้ของมึงอย่ากระจอกมึงดูกูเด้เด้เด้ของกูดำน้ำในนี่เป็นไง
เฮ้ย
สุดยอดไหมล่ะ
โอ้โหโคตรเทพเลยพี่โอ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยกูรู้สึกแปลกๆว่ะโอ้ยกูเป็นตะคริว โอ้ยกูขอขึ้นบกก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้บักแตงโมกูก็เป็นเหมือนกันโอ้ย โอ้ยจมน้ำมึงมาช่วยกูวะเนี่ยเฮ้ยมึงมาช่วยกูก่อนบัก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 โอ้ยช่วยกูก่อน
อันนี้นี่ขอเตะหน่อยหมั่นไส้มาได้แล้วไอ้มะนาวเนี่ย
ไอ้บักแตงโมมึงทิ้งกู
โอ้
นี่ทุบทุบทุบเฮ้ยกูไปแล้วกูไม่คบมึงอีกต่อไปแล้ว
ย หลวงพ่อครับบวชให้ผมด้วยนะครับผมอยากจะให้มันกราบตีนผมโอ้ยพ่อครับขอร้องเลยครับหลวงพ่อผมอยากให้มันกราบผมจริงๆผมแค้นมันหลวงพ่อเข้าใจผมไหม
ยังไงฉันก็บวชให้แกไม่ได้หรอกนะเพราะแกได้แย่กันไปเข้าใจไหม
หลวงพ่อ
เข้าใจเปล่าแกได้แย่กันไปแกเลยบวชไม่ได้
หลวงพ่อเพราะผมเกิดมาพิการเหรอทำไมหลวงพ่อไม่บวชให้ผมเพราะผมไม่หล่อเหมือนหลวงพ่อเหรอหลวงพ่อหลวงพ่อ
ไม่ได้ยังไงก็ไม่บวช ไม่บวช
มาดูซิว่าไอ้หน้าผีที่ไหนไม่ได้บวชไอ้หน้าผีไม่ได้บวชไอ้หน้าผีไม่ได้บวช
หน้าผีไม่ได้บวชหน้าผีไม่ได้บวช
มึงจงจำไว้กูจะทำให้มึงกราบตีนกูให้ได้มึงจำคำกูไว้
โทษทีว่าพอดีว่ากูไม่อยากจะมาเฮ้ย
มึงจงจำไว้ ในเมื่อพวกมึงกราบตีนกูด้วยความศรัทธาไม่ได้กูก็จะให้มึงกราบตีนกูด้วยความกลัว ทำไมครับหลวงพ่อทำไม ผมบวชไม่ได้ เพราะผมได้เหี้ยแล้วไม่ใช่ครับเพราะผมได้แย่แล้วครับหลวงพ่อ นี่แหละที่ความเครียดแค้น ใส่หน้ากากเลย กูจะทำให้มึงกราบตีนกูได้กูจะทำให้มึงกราบตีนกูได้ กูผูกคอก่อน กูจะทำให้มึงกราบตีนกูได้ โอ้คนที่ไหนว่าไปผูกคอตายอยู่แบบนั้นโอ้โง่จริงๆโง่จริง
โง่จริงโง่จริง โง่โง่โง่
เมื่อกี้มึงว่าไงนะกราบตีนกูซะมึงจะกราบตีนก
เฮ้ยมึงฟังเพลงร็อกบ้างไหมเปล่า
ู มึงกราบตีนกูเดี๋ยวนี้มึงกราบตีนกูกราบตีนกูกราบตีนกูนี่นี่นี่มึงก็กินตีนกู กินตีนกูนี่นี่เหยียบไปหมดนี่กราบตีนกูกราบกูมาหมดกราบกู จงกราบกู นี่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 เอาศอกเลยเข่าไปนี่ไม่กราบกูจงกราบกู
โอ้ผีพี่น้องไม่เห็นน่ากลัวเลยโอ้แค่นี้จิ๊บจิ๊บสบายมาก easy โอ้ easy จริงๆ
เอ้ยก็เจอมึงทำคนเดียวเลยนะเว้ยมึงกูจะไปแล้ว ไม่เอาเว้ยกูไปแล้วบ๊ายบาย
อะไรวะไอ้พ่อไม่ใจเลยว่ะโอ้นี่ดูกูนี่หัวมุดเลยนี่โอ้เป็นพัดลมด้วยโอ้พัดลมตัดหัวขาดเปล่าวะเนี่ยโอ้โหเหลอเลอแล้วโอ้
ว้า
โอ้มันโผล่มาอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย
โอ้เสร็จกู
หัวใจจะวายโอ้
ขอหลอกมึงแหละกูหลอกมึงแหละ
ยโอ้ ยโอ้ขอโทษครับไปก็ได้ โอ้
ออกด้วยความกลัว
โอ้ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยโอ้ยติดโอ้ โอ้ยติดตรงพัดลมเลยอย่านะเว้ยโอ้ยพัดลมแปรดาจะตัดหัวกูแล้ว โอ้
ไก่ที่มันลบหลู่กูก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
กูกราบตีนกูว้า อากราบตีนกูซาถึงเหลือแต่หัวก็ต้องกราบกูให้ได้กราบตีนกู
ว้า เพื่อนมึงโดนกำจัดหมดแล้วหลายหนูว้า
กูจะทำยังไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวนะกูเจออะไรต่อแล้วมึงเสร็จกูไอ้ต่อไม่ใช่ต่อธรรมดาด้วยต่อยักษ์ด้วยมึงมาทำเฮ้ยกูต้องโยนเข้าไปใช่ไหมเอ้ยกัดฟันแล้วเว้ย
โอ้โหหัวกู
โยนโยน
อะไรวะเนี่ย
กูไปเลยเว้ยตัวไก่ตัวไปแล้ว
ต่อยักษ์มาแล้วต่อยักษ์มาแล้วเอามึงทำรังกูเหรอเนี่ยเอามึงตายจ้อยกัดเลย
เดี๋ยว
โอ้ยมึงทำรังกูเลยนะกูเพิ่งมาทำรังไงมึงทำลายเลยเอากูไปแล้วบ๊ายบาย
ก็กูบอกแล้วกูไม่ได้ทำ
เฮ้ยตีนมึงหยุดเถอะนะเว้ยเลิกสร้างเวรสร้างกรรมได้แล้วเฮ้ยกูขอร้องละ
มึงทิ้งกูมึงผิดคำสัญญามึงดูดิเฮ้ยกูลอกหน้ามาแล้วเนี่ยลอกคราบเลย มึงดูดิ กูเห็นชินและแคสออฟว่ะ
เฮ้
นี่มึงผิดคำสัญญามึงหลอกก
ยกูขอโทษนะเปล่าไอ้
ู
สัตว์นะเฮ้ย
โอ้ย
เอ้ยอย่างน้อยกูก็ไม่บูลลี่มึงนะเว้ย เฮ้ยเกียร์เฮ้ย
อะไรวะเนี่ยโอ้ย อะไรอ่ะ
หมัดคิงคองอยากเจอ
ปล่อยกูราชาแตงโมคน
หมัด เฮ้ยก็กูบอกมึงไปแล้วไงมึงไม่เชื่อกูอ่ะ
โอ้
เอาโดนไฟเผาเนี่ยโอ้คนน่าสงสารเลยเพื่อนเอามึงไปดีแล้วล่ะเพื่อน กูสงสารเลยนี่เฮ้ยครั้งนี้แหละกูต้องช่วยมึงให้ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับมือดิเว้ยจับมือเฮ้ยกูยืดมือแล้วเนี่ย
มึงไม่ต้องช่วยกูแล้วไม่ต้องมาช่วยกูแล้วกูตายไปแล้ว
โอ้ยควายเอ้ยจับมือดิเว้ย
เอาไม่ต้องมาช่วยกูแล้วไม่ต้องมาช่วยกูแล้วกูไปสบายแล้ว
เอา
โอ้ไม่เจอกันชาติหน้าแล้วกันแล้ว
โอ้ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยกูไว้กูไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
อะไรวะ
กูตั้งใจมาช่วยมึงแต่มึงกลับตายอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้โห โอ้เสียแรงเลยกู โอ้แล้วกูก็จมน้ำไว้เดี๋ยวนะเฮ้ยแล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
โอ้กูไม่ได้ไปไหนกูแค่กลายเป็นพญานาคร่างสุดยอดว้า
พระเอกจะต้องออกตัวตอนสุดท้ายสินะฉันยังว่าจะต้องออกตัวตอนสุดท้ายนี่แปลงร่างจ้า
กาโกกาโก อะไรปะเนี่ย
อาเจ็กมาประกอบตัว จ้า อ๋อเป็นไง งานยกงานยก อ๋อเป็นไง
โหลอยแล้ว
เป็นงวงบินตามจ้า ชิงอาเจ็บพัง องตาเป๊บจ้า
ว้าวอุตส่าห์ได้เป็นพญานาคร่างสุดยอดแล้วอ่ะไม่ฝากไว้ก่อนจ้า
ไม่ฝากไม่ฝากไม่ฝาก ถอนอย่างเดียว